สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราได้นำเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ท่านพันโท ผู้พันเชิญเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญนะครับ
และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนะคะ มาร่วมในการฟื้นฟูฝายมีชีวิต ลูกที่ เก้าสามห้า นะคะ เพื่อเพื่อว่าฝายของเพราะว่าฝายของเราเนี้ยทำมาแล้วประมาณ ห้า ปีนะคะ แต่ว่ามันติดด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็เพิ่งจะมาที่จะปรับปรุงฝายเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งครั้งแรกที่ที่เราได้มาซ่อมแซมกันในวันนี้
สวยงามแล้วค่ะเหลือนิด
ก็มีเครือข่าย
เจ้านกน้อยบินกลับรัง หวังเพียงพักพิงซบอกอุ่นไอ ป่าสวยช่วยกอดฉันได้ไหม เพราะลมหายใจฉันคือเธอ ท้องฟ้า แม่น้ำภูเขาและมวลหมู่ดอกไม้ สีเขียวน้อยใหญ่ มากมายเรียงร้อย สายฝนเป็นดังดวงตา สุริยาเป็นดังดวงใจ สาดแสงอบอุ่นอ่อนไหว เชื่อมโยงสายใยให้พื้นป่าแต่วันนี้โลกสวยแปรปรวน
ต้องขอขอบคุณทางโรงงานต่างๆนะคะ ที่ให้เห็นความสำคัญของทางด้านสิ่งแวดล้อมของอำเภอสะเดาค่ะ ในฐานะที่ตัวเองเป็นประธานเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานเครือข่ายทุกๆหน่วยงานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ